ก็สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็มีสองอย่างเลยนะครับที่จะมา รีวิวให้ดูนะครับ ก็จะมีชุดปั๊มลมสำรอง ตู้ปลานะครับ แล้วก็บ่อปลาก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวเครื่องเชื่อมจุด กับแบตลิเธียม นะครับ ก็ ใช้ เชื่อมจุดเป็นแบบแบบก้อนแบบนี้นะครับเป็นฐานทั่วไปแบบนี้ ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นฐานที่มีเป็นหัวเกลียวเนี่ยเชื่อมเชื่อมไม่ไม่ได้นะ เพราะว่ามันมันมีเกลียวให้เราหมุนอยู่แล้วเนาะ อันนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อมนะครับ แต่ตอนนี้มันมันไม่มีนะครับ ก็ ใช้เป็น แบบแผ่นนิกเกิลนะครับ ถ้าถ้าจำชื่อไม่ผิดเนาะนะครับ ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ ถ้าจำชื่อผิดก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าเรียกชื่อผิดผิดเนาะ นะครับ น่าจะเป็นแผ่นนิกเกิลถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่าเอาไว้ใช้กับ พวกฐานอะไรพวกเนี้ยนะครับ ถูกละนะครับ ผม search ดูละนะครับ แผ่นนิกเกิลนะครับ เออ ก็มันมีหลายขนาดนะครับ ให้ให้เราให้เราเรียกเนาะ ก็จะมีตั้งแต่ ศูนย์ ศูนย์จุดสองมิลนะครับอ่าน่าประมาณนั้น เดี๋ยวผมดูก่อนว่าว่า ตัวตัวตัวเชื่อมจุดตัวนี้มันมันเชื่อมแผ่นสูงสุดได้ที่ ศูนย์จุดสองห้า มิลนะครับ อันนี้จะเป็นตัว ที่มีแบบ ตัวเหยียบเอาไว้ spark นะครับ เราต้องเหยียบแผ่นด้วยนะครับ เอ้ยเราต้องเหยียบตัวแป้นด้วย ถ้าเราเหยียบแป้น แป้นค้างไว้เนี่ย มันถึงจะสมันถึงจะ spark ให้นะครับ เดี๋ยวผมดูรายละเอียดตัวตัวเครื่องนี้ก่อนนะครับ ตัวตัวเครื่องตัวนี้ก็ จะมีตัวเครื่องมาให้นะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ แล้วก็สายเหยียบ จะอยู่ข้างล่างนะครับ มันต่อเข้าข้างหลังให้เลยนะครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมแผ่นได้ตั้งแต่ แป๊บหนึ่งนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แผ่นแผ่นนิกเกิลอะแผ่นแผ่นแบบแผ่นแบบนี้นะครับ อ่า ก็ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสอง ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดสอง แล้วก็ ศูนย์จุด สองห้า มิลนะครับ อ่า อันนี้เชื่อมได้หมดเลยนะครับ ก็ตอนสั่งมาตัวนี้ ได้มาราคาอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ เก้าร้อยห้าสิบเก้า บาท ก็ใช้ ก็ใช้มาไอตัวเนี้ยเชื่อมมาหมดเลยนะครับ ใช้ตัวนี้เชื่อมนะครับ ก็ต้องดูไปยาวๆว่ามันจะทนไหมนะครับ เพราะว่า ไอตัวนี้มันจะมีแบตแบตในตัวนะครับ มันจะมีแบตในตัวเนาะ วิธีวิธีการเชื่อมนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก่อนที่จะไป รีวิวตัวนี้ต่อนะครับ อันนี้ผมเปิดนะครับ แล้วก็ปรับไปที่ ผมปรับเลขหกนะครับ ผมปรับไว้ที่เลขหกมันมันจะไม่แรงมากเกินไปนะครับ ลวดลวดเราไอแผ่นนิกเกิลเราจะไม่ขาดนะครับ ถ้าเราปรับแรงเกินไปเนี่ยลวดนิกเกิลเราจะขาด เราก็ต้องลองดูนะครับว่า ขนาดไหนมันถึงจะดีนะครับ มือเดียวนะครับลำบากหน่อย อ่ะผมได้ละนะครับ อันนี้เรา ได้จุดละนะครับ แล้วก็เหยียบเลยนะครับ เหยียบค้างไว้ แล้วก็ไฟตัวนี้จะกระพริบนะครับ อ่าได้แล้ว นะครับ แผ่นนี้ดำเลยนะครับ ข้างล่างดำไปเลย ได้ละสองจุดนะครับสองจุดนี้ อ่าสองจุดนี้นะ ข้างหลังนะครับ อ่าทะลุเลยนะครับ ตัวนี้ดำตัวนี้ดำไปเลย ต้องหาอะไรมาลองนะครับ ถึงจะทำได้เนาะ ต้องหาแผ่นเหล็กแผ่นอะไรมาลองนะครับ ก็จะลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะไฟที่ออกมาก็จะอยู่ประมาณที่แปดโวลต์นะครับแปดโวลต์เก้าโวลต์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ผมทำทำฐานให้มันตั้งขึ้นหน่อยนึง เพราะว่าสายตัวนี้มันแข็งนะครับ ต้องทำให้มันขึ้นไปหน่อยนึง ทำให้มันมีที่ยึดหน่อยนึงนะครับทำมันถึงจะจะอยู่คงที่เนาะ เพราะว่าเราจับมาปุ๊บ กดกดเลยนะครับ นี่ก็จะทำให้มันงอๆไว้แบบนี้นะครับ ส่วนสายตัวนี้ก็ จะแข็งๆหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเครื่องเชื่อมจุดเนาะ สายอะแดปเตอร์ก็เสียบตรงนี้เลยนะครับ ส่วน ฝั่งนี้นะครับ อันนี้จะเป็นชุดปั๊มลมสำรอง สำหรับตู้ปลาบ่อปลาได้หมดเลย นะครับ อุปกรณ์การวางก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมยังขาดกล่อง กล่องใส่นะครับ เพราะว่า ของยังไม่ส่งมานะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับ ว่ากล่องที่ผมสั่งไปเป็นแบบไหนนะครับ ตอนนี้กล่อง อ่ะกล่องตัวนี้นะครับ ตัวนี้สั่งกล่องตัวนี้ไปนะครับ ก็ ลักษณะจะเป็นฝาใส นะครับ ฝาใสแล้วก็ ความยาวของกล่องเนี่ยจะอยู่ที่ สิบห้าจุดแปด เซนนะครับ แล้วก็ ความกว้างของกล่องจะอยู่ที่ เก้า เซนนะครับ แล้วก็ความสูงของกล่องจะอยู่ที่ หกจุดห้า เซนนะครับ อันนี้รอนานหน่อยเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในไทยนะครับ ก็เลยอรอนานหน่อย นะครับ พรุ่งนี้น่าจะได้แล้วเพราะว่าผมเช็คของแล้วนะครับ จะส่งวันที่เก้าเนาะวันนี้วันที่แปดนะครับ จะส่งวันที่เก้าพอได้ของมาปุ๊บก็จะ เอาชุดพวกนี้ จัดเรียงใส่ในกล่องเลยนะครับ ก็ลักษณะก็จะออกประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็จะวางแนวนี้ อันนี้เดี๋ยวจะเอา กาวสองหน้าติดติดเอานะครับ เป็นกาวสองหน้า สาม เอ็ม เลย อย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชาร์จเนาะ บอร์ดชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นตัว relay สลับไฟนะครับ แล้วก็จะมีตัวแปลงไฟออกไปนะครับ เพราะว่าแบตตัวนี้ มัน ไฟแค่ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ส่วนตัว ปั๊มลมตัวนี้มันใช้ไฟ หก โวลต์นะครับ ก็เลยใช้ตัวแปลงไฟตัวนี้ ออกเป็น ห้า โวลต์ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ ไฟเข้านะครับ ไฟเข้าจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ถึง ห้า โวลต์นะครับสำหรับไฟเข้าบอร์ดเนาะ แล้วก็จะแปลงไฟออกเป็น ห้า โวลต์นะครับ ที่จริงตัวฝั่งนี้มันจะเป็น เสียบ ยู เอส บี นะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้สาย ยู เอส บี นะครับ ก็เลยถอดตัว ที่เสียบ ยู เอส บี ออกไป นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้มันเกะกะนะครับ ก็เลยถอดออกนะครับ ส่วนตัวแบตนะครับ แบตที่ใช้เนี่ย เป็นแบต ขนาด สาม โวลต์ เอ้ย สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เป็น แบตลิเธียมไอออน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ แปด ก้อนเลยต่อขนานกันทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัว บี เอ็ม เอส ขนาด หนึ่ง เซลล์นะครับ หนึ่ง เอส นั่นเองนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะต่อสาย สองขั้วนี้ นะครับ มาเข้ามาเข้าตรงที่บอร์ดชาร์จก็คือตัว B บวกนะครับ เห็นไหม ตัว B บวกนะครับ สายบวกของแบตนะครับ มาต่อเข้าที่ B บวก นะครับ สายลบของแบต มาต่อเข้าที่ B ลบนะครับ ส่วน เอาบวกเอาลบเนี่ยก็ต่อไปเลยนะครับ ผมก็จะต่อเข้าไปหายังขานี้ นะครับ ก็คือ เอาบวกนะครับ เอาบวกก็จะมาต่อเข้าขั้วบวกนะครับ เอาลบก็จะมาต่อเข้าขั้วลบนะครับ พอได้นี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ไฟจาก ออกมา ห้า โวลต์ก็จะมาต่อที่ขั้ว ห้า โวลต์นะครับ มาเข้า ฝั่ง common นะครับ ก็คือฝั่งนี้ นะครับ มาต่อเข้าฝั่ง common แล้วก็ออก N เอ็น ซี นะครับ น่าจะ เอ็น ซี นะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ เอ็น ซี เนี่ย เป็นขั้วบวกก็จะไปต่อเข้ากับ ตัวปั๊มลมขั้วบวกนะครับ ส่วนขั้วลบก็จะมาต่อเข้ากับตัว บอร์ด ตัวบอร์ดที่ขยายไฟนะครับ ตัวอัพไฟนะครับ เอาง่ายๆก็คือตัวอัพไฟตัวนี้ขั้วลบก็จะต่อตรงเข้าหาตัวปั๊มลมเลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นไฟเข้าของของบอร์ด ตัว relay นะครับ ก็ ตัว in ที่อยู่ฝั่ง ฝั่ง ขาแดงตัวเนี้ย ก็จะมาต่อเข้าขั้วบวก นะครับ ฝั่งนี้ นะครับ แล้วก็ กาวก็ต่อข้อโคลบนะครับ แล้วก็จะ ต้องเอาสองจุดเนี้ยมาต่อเข้าฝั่งนี้ด้วยนะครับ ของบอร์ดชาร์จด้วยนะครับ ขั้วบวกขั้วลบนะครับ เพื่อที่จะให้มันชาร์จแบตไปด้วย แล้วก็มาจ่ายไฟให้กับตัวชุดรีเลย์ด้วยนะครับ ส่วน V V เอ้ย วี ซี ซี ตัวเนี้ยก็จะมาต่อเข้า สวิตช์ ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้ขาหนึ่งแล้วก็อีกขาหนึ่งก็จะไปต่อเข้าที่ อินฝั่งฝั่งหลอดไฟสีแดงตัวนี้นะครับ เอาไว้เป็นตัวจัมป์คล้ายๆว่าจัมป์ไฟเข้าหานั่นเอง ถ้าเราปิดเปิดตัวเนี้ยไอตัว ตัวนี้มันก็จะไม่จ่ายไฟนั่นเองนะครับ มันก็จะไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวต้องลองดูก่อนว่ามันจะได้ผลไหม ถ้าไม่ได้ผลก็เดี๋ยวต้องเอาสองขานี้มาจ้ำกัน แล้วก็ เอาตัวเนี้ยมาตัดไฟที่ ขาออกของ ไอตัวที่แบตไฟแบตแทนนะครับ ถ้าถ้าถ้าทำแบบที่ผมอธิบายไปไม่ได้ผลนะนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ ในการลงกล่องนะครับ ส่วนสายไฟที่จะต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นสายไฟของ อ สายอันนี้ของอะไรนะจำไม่จำลืมละ อีตัวนี้ตัวนี้สายของโซลาร์เซลล์ นะครับ สายไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้ อ่าสายตัวนี้นะ เพราะว่า มันจะมันจะทนหน่อยนึงนะครับ มันจะทนหน่อยนึง ไม่งั้นก็จะไม่งั้นก็จะใช้สายนี้ก็ได้สายของปั๊มปั๊มน้ำเพราะว่าปั๊มน้ำตัวนี้เสียไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะใช้ปั๊มน้ำตัวนี้ก็ได้ ได้เหมือนกัน เพราะว่าตัวสายปั๊มน้ำตัวนี้มันมันมันอยู่ในน้ำอยู่แล้วทนทนกว่านะครับ ทนกว่า อ่ะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ ที่จะทำตัวปั๊มลมสำรองเนาะ ก็ซับซ้อนหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยว ค่อยค่อยนี่อีกทีนึงนะครับ ก็ชุดนี้ก็จะมีมีสอง สอง สองแบบนะครับ ก็จะมีแบบ แบตสี่ก้อนกับแบตแปดก้อนนะครับ ราคามันก็จะต่างกันนะครับ อ่าก็ คร่าวๆก็จะประมาณนี้เนาะ